Swan.
Swan ใช่ลุงเดอ เดินรอบ วันนี้มาเดินริมแม่น้ำนะคะ ที่ Bray จ้ะ อันนี้ให้ดูเด้อ อันนี้ Swan กันเล่นน้ำ นี่ มาใกล้ๆเลย จ๊ะเอ๋ พอดีตอนนั้น ถ่ายคลิปวิดีโอลุงเดอเดินออกกำลังกายนะคะ ได้ week ที่สาม week ที่สี่ไม่ได้เดินค่ะ <laughs> เพราะว่าลุงเดอยุ่งมากนะคะ ก็เลยไม่ได้ ถ่ายวิดีโอ อันนี้ประมาณ week ที่แปดแล้วด้วยจ้ะ week ที่แปดแล้วเพิ่นก็ ลดไปประมาณ สิบสี่เกือบสิบห้ากิโลแล้วจ้ะเพื่อนๆ Train the Dart.
Yeah.
อันนี้เพิ่นแบ่งช่องทางในการเดินแล้วก็ในการขี่จักรยานนะคะเพื่อนๆจ้ะ จะได้แบบว่าไม่ชนกันเนาะ แต่ว่าลุงเดอเดินผิดข้างแล้วจ้ะ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังบ่มีจักรยานเนาะ
The big mouth.
Herring. A lot of swan.
Yeah.
ตรงนี้เป็นท่าเรือ Bray นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวที่ Ireland นะคะ อยากมาเที่ยวแถว Bray นะคะ ซึ่งก็เป็นสถานที่ฮิตเหมือนกันนะคะ สามารถมาได้นะคะ DART นะคะ ขึ้น DART ที่ Connolly Station มา stop ที่ Bray ได้เลยค่ะ แล้วก็เดินมาไม่ไกลค่ะ
Dart.
ประมาณไม่กี่นาทีนะคะ ประมาณ สองสาม นาที ไม่เกิน ห้า นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ก็จะเป็นทะเลแบบนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าซัมเมอร์นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนไม่เห็นแสงแดดใช่ไหมคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีอากาศเป็นลักษณะนี้นะคะ เพราะว่ามัน Ireland มันเป็นเกาะเล็กๆเนาะ ก็สามารถมีเมฆ แบบนี้ได้บ่อยเหมือนกันค่ะ แต่ว่า อุณหภูมินะคะ ก็จะไม่ไม่หนาวมากนะคะ ก็จะอบอุ่นนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีแดดออกนี่ก็คือจะอุ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ แถวนี้เขาเรียกว่า Seafront นะคะ เพื่อนๆก็จะมีแบบว่า อพาร์ตเมนต์นะคะ อยู่ด้านหน้า แล้วก็ส่วนใหญ่คนก็มักจะมาเดินกันนะคะ เดินแบบว่าริมทะเลเขาก็จะมีทางเดินให้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าซัมเมอร์ บางครั้งเขาก็จะมีดนตรี แล้วก็มีแบบว่าเครื่องเล่นของเด็กๆอะค่ะ เพื่อที่จะดึงดูดนะคะ นักท่องเที่ยวจ้ะ พอเดินเดินไปก็เริ่มหิวแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เดี๋ยวเริ่มหาของทานแล้วนะคะ ปกติแล้วส่วนใหญ่ก็จะมีร้านอาหารเหมือนกันนะคะ หรือไม่ก็เป็นร้าน เทคเอา a y แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็คือซื้อแล้วก็ไปนั่งกินที่โต๊ะได้นะคะ นี่ค่ะ ร้านขายอาหารเป็น fishandchip นะคะ
What we have the chips and what fish.
Nice.
Lovely.
อร่อยอร่อย
อร่อย Fish and chips ปลาทอด ปลาชุปแป้งทอด อืม
Nice.
Alright, but
Good. All right.
after fishandchips.
After fishandchip, full.
หลังจากกินไปแล้วนะคะ ก็เดินกันต่อค่ะ เพื่อนๆลมจะแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนฝนจะมาจ้ะ กล่องส้มๆนี้ก็คือเป็นหน่วยให้ความช่วยเหลือทางทะเลนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปเล่นน้ำหรือว่าเกิดแบบว่าจมน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือจ้ะ
Ice cream. Gino, yeah, Gino.
Gino's.
Gino's gelato. อันนี้เป็น strawberry. This one, what is this one, ลุงเดอ
Pistachio.
Pistachio, and another one is this one you choose.
Kinder Bueno.
Mm, lovely. Nice. Share, share.
Mm.
Share, share with ลุงเดอ
พอตบท้ายด้วยของหวานนะคะ ไอศครีมไปแล้วนะคะ เราก็เดินกลับจ้า
อันนี้กำลังเดินกลับกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ การเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็กิน fish and chips แล้วก็ไอศครีมเรียบร้อยนะจ๊ะ Bye bye. See you next video.
พุงเล็ก
Lek. Pui.
เราก็กินของเหลือจากตัวเอง แทนที่ลุงเดอจะกินเยอะนะคะ เรากินเยอะกว่าค่ะ ก็เลยมาพุงใหญ่อยู่ที่ป้าหนานะคะ ตอนนี้ลุงเดอพุงเล็กแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Bye.
บ๊ายบาย
Bye bye.